สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยครูรุ่ง วันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่องไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์คืออะไรเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็น สาม ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ โดยอักษรสามหมู่ประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ เรามาเริ่มกันที่อักษรสูงกันก่อนนะคะ ซึ่งอักษรสูงมีด้วยกัน สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ฉอชิง สอสลา สอฤษี ถอฐาน และก็ขอขวดค่ะ ซึ่งสูตรในการท่องจำคือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ศึกษาฐานขวดค่ะ ต่อไปเราไปที่อักษรกลางก่อนนะคะ ซึ่งอักษรกลางมีด้วยกัน เก้า ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอบันตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ซึ่งสูตรในการท่องจำคือ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งค่ะ และอักษรหมู่สุดท้าย อักษรหมู่ที่สามของเราคือ อักษรต่ำค่ะ ซึ่งอักษรต่ำเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่ อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ค่ะ ซึ่งรวมพยัญชนะเราจะได้ ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวคือ อักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีด้วยกัน สิบ ตัวค่ะนักเรียน ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา ลอลิงค่ะ สูตรในการท่องจำคือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกค่ะ และอักษรต่ำคู่คือ อักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีด้วยกัน สิบสี่ ตัวค่ะนักเรียน ได้แก่ พอพานกับพอสำเภาค่ะ คอควาย คอระฆัง คอคนค่ะ ฟอฟันค่ะ ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอพุทธเท่า ทอธงค่ะ และเสียงซอ ก็คือซอโซ่ค่ะ เสียงชอได้แก่ชอช้าง ชอกระเชอ และเสียงฮอนกคู่คือเสียงฮอค่ะ สูตรในการท่องจำคือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนเรื่องไตรยางศ์เพื่อทดสอบความเข้าใจกันก่อนนะคะนักเรียน ซึ่งกิจกรรมในแบบฝึกหัดนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะนำคำที่ครูกำหนดให้นะคะ มาเติมลงในหมู่อักษรให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งคำที่ครูกำหนดให้นะคะ มีคำว่า ซ่อนกลิ่น กุหลาบ ผกากรอง พิกุล เข็ม จำปี สารพี อัญชัน หางนกยุง นมแมว บานเย็น และคำว่ายี่สุนค่ะ นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ไปเรียงใส่ในอักษรในแต่ละหมู่ให้ถูกต้องนะคะ ค่ะนักเรียนนักเรียนคงทำกิจกรรมแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะซึ่งอักษรสูงนะคะจะมีคำว่าผกากรองเข็มสารพีหางนกยุงอักษรกลางนะคะก็จะมีกุหลาบ จำปีอัญชันบานเย็นค่ะส่วนอักษรต่ำนะคะจะมีคำว่าซ่อนกลิ่นพิกุลนมแมวและคำสุดท้ายก็คือคำว่ายี่สุนค่ะเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนถูกต้องกันหมดทุกคนไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเรื่องไตรยางครูก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะเรื่องไตรยางก็คือเรื่องอักษรสามหมู่ซึ่งจะได้แก่อักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำค่ะอักษรสูงจะมีด้วยกันสิบเอ็ดตัวอักษรกลางมีด้วยกันเก้าตัวและอักษรต่ำจะมีด้วยกันยี่สิบสี่ตัวแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ค่ะอย่างไรก็แล้วแต่นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันก่อนนะคะสำหรับวันนี้พอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะนักเรียนบ๊ายบาย